สวัสดีครับเฮียตี๋จัดให้กลับมาอีกแล้วครับรอบเย็นวันนี้นะอยู่กับรถห้าคันนี่แม่งเขาเรียกว่าสี่ค่ายเลยไอ้นก
ครับผม อ่าสี่ค่ายสี่ค่าย
ไล่ตั้งแต่รุ่นใหญ่เลย เอส หนึ่งพัน เอ็กซ์อาร์
เอ็กอาร์
นะปี สองพันสิบแปด
สิบแปดครับ
นะสิบเจ็ดจุดสิบแปด คันนี้มาพร้อม
อ่า
crash bar แล้วตัวรถเนี่ยเป็นสีน้ำเงิน
ใช่
นะอุปกรณ์เดิมมีอยู่ครบท้ายสั้นนี่มีเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นี่เขาเรียกว่าทัวริงรุ่นใหญ่สายลุยเลยจะบอกให้สภาพนางฟ้าไมล์สองหมื่นกิโลนะ
อ่า
โอ้โห สวยๆแบบนี้เอาไปแค่นี้พอครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น
สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
นะคันต่อมานะอยู่กับ แอล หก ปี สองพันสิบหก นั่นเอง
ครับผม
โอ้โหคันนี้ก็สภาพนางฟ้าเลยนี่มีที่อุดท่อด้วยจุกลดเสียงไอ้ซัด
ใหม่ เดี๋ยว อันนั้น <laughs> จะลดเสีย
มึงมาเนี่ย
ไอ้พง
แม่อ้าปากนี่คืออะไร
จุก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 อุดท่อครับพี่
จุกลดเสียงอ่ะอ้าปาก การสะบงการสะบัดมีการสะบัดติดรถนี่เขาเรียกว่าคายาบ้าด้วย
อ่ะ มี ครับ
นะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน โลเฮ้ยปั๊มบนนี่แม่งเป็นแบมโบ้เรียบร้อยนะไอ้นก
ใช่โบแล้ว
นะ โอ้โหดูเสียงดิเฮ้ย
โอ้โห
ลั่นไปดินะใครอยู่ร้านนี้นี่หูดับหมดผมจะบอกให้สภาพแบบนี้นะเอาไปแค่นี้พอ
ลั่นทุ่ง อืม
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น
สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
คันต่อมายานแม่ใหม่แล้วเว้ยเฮ้ย้ใครอยากเป็นจ่าฝูงพลาดไม่ได้เลยคันนี้
โอ ย
kawasaki zx10r ปี
โอ้
สองพันสิบเก้านะปี
ครับ
สิบแปดจุดสิบเก้า สีเขียวตัวนี้ยังไม่ใช่ฝาแดงนะได้ท่อ
อ่า ใช่
เอส ซี ลั่นๆยางหน้าหลังล็อตโซ่สาม
อ่า
คาร์บอนนี่เต็มลำ
เต็มลำ
ไล่ตั้งแต่ข้างหน้ามาเลยเฮ้ย
โอ้โห
นะไล่ตั้งแต่ข้างหน้ามาเลยคาร์บอนชุดหน้ามีวิงนะมี ชิ้นข้าง
อ่า
นะแล้วนี่ดูดูโช้คซะก่อนโช้คอะไร
อ่า
ดูโช้คซะก่อนโช้คอะไร นะกันสะบัด Öhlins มีแล้วครอบถังคาร์บอนมีครอบเฟรมบังโคลนหลัง
ครับ ครับ อ่า
นะท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้
โอ้โห
อู้ไล่ของแต่งนี่นอนไล่วันนี้ก็ไม่หมดไอ้นกกูจะบอกให้แล้วไล่น็อตโปโบไทเทเพียบเลย
อืมคาร์บอนแม่งเพียบ อืม
นะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน โล
โอ้โห
สภาพแบบนี้เว้ยเอาไปแค่นี้พอ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้น
สามแสนสองหมื่นเก้าพัน
นะ คันต่อมาครับนะ Yamaha mt ศูนย์เก้า ปี สองพันสิบแปดจุดสิบเก้า
อ่ะ
นะคันนี้สีดำท่อแต่งมีเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ยางหน้าหลังใหม่ๆเลยนะเอาเป็นว่าพร้อมใช้งานแล้วกันคันนี้ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ
ใช่ อืม
นะเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน โล
โอ้
เอาไปแค่นี้พอครับเพื่อนๆ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้น
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
และคันสุดท้ายของเรา Suzuki จี เอส เอ็กซ์ เอส เจ็ดห้าศูนย์ ปี สองพันสิบเก้า นะตัวนี้สีฟ้าด้วย
ครับ ฟ้าเธอคอย
โอ้โหฟ้า turquoise อย่างเนี้ย
ฟ้าเธอคอย
แล้วแม่งได้คาร์บอนหลายชิ้นเลยกูบอกให้อ่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่
อ่า
สองหมื่นแปดพัน โล เฮ้ยท่อเดิมไอ้นก
เท่าเดิมเดิม
ท่อเดิมก็ซิ่งได้เว้ยเฮ้ยดมควันไปก่อน
อ่าใช่ อืม
สภาพแบบนี้เอาไปแค่นี้พอครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้น
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
สนใจได้ที่
ศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สอง
บ้านเขียวอะไร
at T Thailand S Singapore B I G B I K E ครับผม
อ่ะโอเคสวัสดีครับ
I keep on moving forward.